สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Minecraft เวอร์ชัน 1.7.2 กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หนูเราจะมาสร้างบ้านกันต่อให้เสร็จเลยนะครับ อ่ะเจอรี่เริ่มกันทำเลย หนูไม่จะทำกระจกข้างล่างนะ
โอเค
เมื่อตอนนั้นนะครับ น้องเจอรี่พูดว่า คงบ้านหลังนี้มาจากโครงการบ้านและสวนนะครับ เป็
พี่เชนขอกระจก
นโครงการที่ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็
พี่เชนขอกระจกหน่อยกระจกมันไม่พอ
อ่ะเอาไป แล้วน้อง
แค่หนึ่งอันพอ
ไม่เป็นไรแล้วน้องเจอรี่บอกว่าเป็นโครงการที่ ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ราคาแพงที่สุด โอเคนะครับหนูจะเข้ามาดูข้างบนกัน หนึ่ง สอง ดูข้างล่างนะ หนึ่งสองสามเจลลี่ โครงการบ้านสวนของเจลลี่มันทุเรศที่สุดเลย ข้างล่างมัน3ช่อง ส่วนข้างบนเนี่ยต้องแค่2ช่องเองเนี่ยนะ โครงการบ้านอะไรกันเนี่ย โอเคไปปรับข้างบนก็แล้วกัน ไปปรับให้เป็น
พี่เชนจะขอเอาไปแค่แป๊บเดียวนะ
ไปไหนเหรอ
กลับไปเก็บไม้ของตัวเอง
ทำหล่นเหรอ
อ่าฮะ เก็บแล้ว
โอเค
จะขึ้น
ฮะอะไรนะ โอเค หนูคลิปนี้เราจะสร้างบ้าน ชั้นต่อไปกันเลยนะคะ จะรีบไปแก้ข้างบนหรือยังอะ
สามเหรอ
กระจกบ้านเราไม่มีแล้วอะไม่มีเพราะว่าแล้ว
จะมีกระจกอยู่5 อัน
อ่ะฮะเอาไปต่อเติมให้เหมือนชั้นที่1นะ
โอเค แล้วเอามันติดกันได้เปล่า
ไม่ได้ ก็ดูชั้นที่1สิว่าชั้น1เป็นยังไงอะ
ทำผิด
ก็ไปดูว่าชั้นที่1เขาทำกันยังไงอะ
ใช่
นี่ทำแบบนี้ดีกว่า นี่เจนี่กระจกอันนี้อย่าเพิ่งทำเลย
ทำไม
ไม่ใช่หนูไม่ใช่ลองหนูไม่ใช่ต้องทำเป็นบันไดขึ้นไปเนี่ย
แล้วก็จบตรงเนี้ย
แป๊บหนึ่ง
1 2โอ้ย
ก็ระวังหน่อยสิ
อุตส่าห์ค่ะ อุตส่าห์1 2
เฮ้ยทำทำไมเนี่ย
เลยขอไปเก็บกระจกก่อนนะ
อือฮึ
มีทรายไหมอ๋อมี
ทำไมอ่ะ
ก็จะเผาอ่ะ
อ๋อ
เอานี้เอามาวาง ที่ตรงนี้ข้างๆนี้ โอเค
อืม โอเค
303อ๋อต้องการกระจก
อะไรนะ
1 2 3 4 5 6ต้องการกระจก6อัน
เหรอ อืม
จะไม่รู้นะ ก็จะนอนนับแล้ว
โอ เค
ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4อ๋อ
12
1 2 3
โอ้ ก็ผิด โอ้ย มึนกว่านี้
ไม่ใช่มือหนูว่าไม่ให้มือ
ไม่ใช่ไม่มึนแล้ว
ไม่อยากถูกออดนะ1
อ่ะเอาไปอีก3อันนี้เนี่ย
กระจกแบบนี้เหรอ
อืม
อะไรวางตรงไหนอ่ะ พี่เชน วางตรงไหน
เอามาให้พี่เชนสิ
ไม่
พี่เชนให้โยนให้เพื่อจะเอาไปทำอุ้ยขอโทษเพื่อเอาไปทำใหม่ โยนมา โยนมาส
1 2 3
ิ 1
ต้องการกระตุก8อัน เขาได้3แล้ว
โอเค
ก็กลายเป็น8
8
แล้วก็
ไม่ใช่ว่าหนูคิดมากหนูจะไปทำอะไรที่สนุกสนุกมากกว่านี้นะครับ
6 4 3
แบบ คลิปนี้มีสำหรับเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย